ความน่ากลัวที่สุดของหายนะทางการเงิน ไม่ใช่การที่คุณไม่มีเงิน และไม่ใช่การที่คุณเป็นหนี้ แต่มันคือการที่คุณเลือกที่จะไม่มองมัน โดยหวังลึกๆว่าถ้าเราไม่รับรู้ปัญหานั้นก็จะหายไปเอง แต่ความจริงคือ ยิ่งคุณวิ่งหนี เงาของมันก็จะยิ่งขยายใหญ่ขึ้น จนวันหนึ่งมันจะกลับมากลืนกินชีวิตคุณทั้งชีวิต ในตอนนี้ผมไม่ได้จะมาสอนให้คุณประหยัดจนเสียสุขภาพจิต หรือชวนมานั่งทำบัญชีรับจ่ายที่น่าเบื่อ แต่เราจะใช้เวลาแค่ 72 ชั่วโมง หรือ 3 วันนับจากนี้ เพื่อผ่าตัดนิสัยการเงินของคุณใหม่ทั้งหมด เราจะเปลี่ยนคุณจากคนที่คอยวิ่งหนีใบแจ้งหนี้ ให้กลายเป็นคนที่กล้าเผชิญหน้า และกลับมาคุมเกมได้อีกครั้ง ถ้าคุณเหนื่อยกับการต้องสะดุ้งตื่นกลางดึกเพราะความกังวล หรือเบื่อเต็มทีกับการใช้ชีวิตแบบเดือนชนเดือนโดยไม่รู้จุดจบ หายใจเข้าลึกๆ เพราะ 3 วันต่อจากนี้ ชีวิตการเงินของคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เรามาเริ่มนับถอยหลังเข้าสู่วันแรกกันเลย
เสียงแจ้งเตือนเงินออกตอนสิ้นเดือน เคยทำให้หัวใจคุณเต้นผิดจังหวะไหม หรือวินาทีที่จะกดเข้าแอปธนาคาร นิ้วของคุณเคยชะงักไปชั่วขณะหรือเปล่า เพราะลึกๆแล้ว คุณกลัวตัวเลขที่จะปรากฏขึ้นมา ถ้าคุณเป็นแบบนี้ คุณไม่ได้แปลกแยก แต่นี่คือกลไกทางจิตวิทยาที่เรียกว่า Ostrich Effect หรืออาการนกกระจอกเทศ เวลาเจอภัยคุกคาม นกกระจอกเทศจะมุดหัวลงไปในทราย โดยคิดว่าถ้ามองไม่เห็นศัตรูก็จะทำอะไรไม่ได้ พวกเราเองก็เหมือนกัน เวลาที่รู้ตัวว่าใช้เงินเกินตัว หรือรูดบัตรเพลิน สมองจะสั่งการทันทีว่า อย่าไปดูมัน อย่าไปเปิดซองจดหมาย อย่าไปกดเช็คยอด เพราะการรับรู้ความจริง มันเจ็บปวด เราเลยเลือกซื้อความสบายใจชั่วคราว ด้วยการปิดตาข้างหนึ่งไว้ แต่ผมต้องบอกคุณตรงนี้ ในฐานะที่เคยเจ็บหนักมาก่อน ว่า ความไม่รู้ไม่ใช่เกราะป้องกันภัย แต่มันคือปุ๋ยชั้นดีที่ทำให้หนี้สินเติบโต ดอกเบี้ยไม่เคยหยุดทำงานเพราะเราปิดตา ค่าปรับล่าช้าไม่เคยปราณี เพราะเราไม่เปิดอ่านอีเมล ความสบายใจที่คุณได้มาจากการหนีในวันนี้ แลกมาด้วยระเบิดเวลาลูกใหญ่ที่รอถล่มชีวิตคุณในวันหน้า ดังนั้น ภารกิจแรกของวันที่หนึ่งผมไม่ได้จะให้คุณหาเงินมาโปะหนี้ทันที และยังไม่ต้องไปเจรจากับเจ้าหนี้หน้าไหนทั้งนั้น สิ่งที่ผมขอให้คุณทำมีแค่2อย่างง่ายๆ แต่ต้องใช้ความกล้าหาญมหาศาล 1. หยิบมือถือขึ้นมา ลากแอปธนาคาร และแอปบัตรเครดิตทุกใบที่คุณมี เอามาวางรวมกันไว้ที่หน้าแรกของหน้าจอ เอาให้เห็นชัดที่สุด ห้ามซ่อนไว้ในโฟลเดอร์ลึกๆอีกต่อไป และ 2. หายใจเข้าลึกๆ แล้วกดล็อกอินเข้าไปดู เข้าไปดูตัวเลขนั้น จ้องมันให้เต็มตา วินาทีแรก คุณอาจจะช็อก คุณอาจจะมือสั่น หรือรู้สึกชาวาไปทั้งตัว นั่นเป็นเรื่องปกติ อนุญาตให้ตัวเองรู้สึกแบบนั้นได้ แต่เชื่อผมเถอะ ทันทีที่คุณเห็นตัวเลขที่แท้จริง ผีที่คุณจินตนาการว่ามันน่ากลัวจนนอนไม่หลับ มันจะกลายสภาพเป็นแค่ปัญหาธรรมดาธรรมดาข้อหนึ่ง และเมื่อมันเป็นแค่ปัญหา เราก็แก้ได้ วันนี้ขอแค่คุณกล้าเปิดตามองมัน คุณก็ชนะไปครึ่งทางแล้ว คืนนี้ลองทำดู แล้วพรุ่งนี้เราจะมาจัดการกับเจ้าตัวเลขพวกนี้กัน
เมื่อวาน หลังจากที่คุณกลั้นใจกดดูยอดเงินในแอป ความรู้สึกแรกที่พุ่งเข้ามาคืออะไร ความโล่งใจที่ได้เห็น หรือความจุที่เห็นตัวเลขแดงเถือกกว่าที่คิด ไม่ว่าคุณจะรู้สึกยังไง ขอให้รู้ไว้ว่า คุณได้ก้าวผ่านจุดที่ยากที่สุดมาแล้ว นั่นคือการเลิกหลอกตัวเอง วันนี้เราจะมาเปลี่ยนความกลัวที่จับต้องไม่ได้ ให้กลายเป็นข้อมูลที่เราควบคุมได้กัน คุณเคยได้ยินเรื่องปีศาจใต้เตียงไหม ตอนเด็กๆ เรากลัวมันมาก เพราะเราจินตนาการไปเองว่ามันน่าเกลียดน่ากลัว แต่พอมีใครสักคนเปิดไฟ เรากลับพบว่ามันก็แค่ถุงเท้าเก่าๆ คู่หนึ่ง หนี้สินก็เหมือนกัน เวลาที่มันอยู่ในหัว มันคือปีศาจที่คอยหลอกหลอน แต่พอมันถูกเขียนลงบนกระดาษ มันก็เป็นแค่ตัวเลข ภารกิจวันที่ 2 คือการทำสิ่งที่ผมเรียกว่า Truth Sheet หรือกระดาษแห่งความจริง หยิบกระดาษมาหนึ่งแผ่น ปากกาหนึ่งด้าม แล้วตีเส้นแบ่งครึ่งหน้ากระดาษ ฝั่งซ้ายเขียนว่าสิ่งที่ฉันมี เงินสดในบัญชี เงินลงทุน ทองคำหรือของมีค่าที่ขายได้จริง เขียนลงไปให้หมด ฝั่งขวาเขียนว่าสิ่งที่ฉันติด หนี้บัตรเครดิต หนี้บ้าน หนี้รถ หนี้เพื่อน หรือแม้แต่หนี้ที่คุณยืมแม่มา ห้ามโกหก ห้ามเข้าข้างตัวเอง ตัวเลขไม่เคยทำร้ายใคร มีแต่ความคาดหวังผิดๆเท่านั้นที่ทำร้ายเรา เคล็ดลับสำคัญคือ ขณะที่คุณเขียนให้แยกข้อเท็จจริงออกจากความรู้สึก ตัวเลขหนี้100,000 บาทคือข้อเท็จจริง แต่ความคิดที่ว่าฉันมันห่วย ฉันมันล้มเหลว นั่นคือความรู้สึก อย่าเอามารวมกัน หนี้บอกแค่สถานะทางการเงินในอดีตของคุณ มันไม่ได้บอกคุณค่าในตัวคุณ มีคนจำนวนมากที่จ่ายขั้นต่ำวนไปไม่รู้จบ เพียงเพราะเขาไม่เคยเอายอดหนี้ทั้งหมดมากางดูพร้อมกัน เขาเลยไม่รู้ว่าดอกเบี้ยที่จ่ายไปแต่ละเดือน มันกินเงินต้นไปแทบไม่ถึงบาท แต่ทันทีที่คุณเห็นภาพรวมทั้งหมดบนกระดาษแผ่นเดียว สมองของคุณจะเปลี่ยนโหมดอัตโนมัติ จากโหมดหวาดกลัวเป็นโหมดแก้ปัญหา คุณจะเริ่มเห็นว่าก้อนไหนควรรีบโปะ ก้อนไหนพอดึงจังหวะได้ และก้อนไหนที่เป็นขยะทางการเงินที่คุณต้องตัดทิ้งเดี๋ยวนี้ วันนี้ใช้เวลา 15 นาทีอยู่กับความจริงบนกระดาษแผ่นนั้น เจ็บ ให้รู้ว่าเจ็บ แล้วยอมรับมัน เพราะเมื่อคุณเห็นหน้าตาของศัตรูชัดเจนแล้ว พรุ่งนี้เราจะมาสร้างระบบอัตโนมัติที่จะช่วยคุณจัดการพวกมัน โดยที่คุณไม่ต้องมานั่งปวดหัวแบบนี้อีก
คุณเชื่อเรื่องความมุ่งมั่นไหม ผมบอกเลยว่าอย่าไปเชื่อมันมาก ความมุ่งมั่นก็เหมือนแบตเตอรี่มือถือ ตอนเช้ามันเต็มเปี่ยม คุณอาจจะบอกตัวเองว่าฉันจะประหยัด แต่พอตกเย็นแบตหมด เจอของลดราคาป้ายแดงเข้าไป สติก็หลุดลอยไปพร้อมกับเงินในกระเป๋า เพราะฉะนั้นภารกิจวันสุดท้ายของเรา เราจะไม่พึ่งพาความรู้สึก แต่เราจะสร้างระบบที่บังคับให้คุณตื่นทุกครั้งที่ใช้เงิน สาเหตุที่เรากลับไปเป็นนกกระจอกเทศ กลับไปซ่อนใบเสร็จ กลับไปรูดบัตรเพลิน เพราะสมองเราไม่รู้สึกเจ็บทันทีที่จ่ายเงิน ตอนรูดบัตรคุณได้ของ แต่ความเจ็บปวดจากการจ่ายเงิน มันถูกผลักไปรอสิ้นเดือน สมองเลยเสพติดการใช้จ่าย เพราะรางวัลมันมาเดี๋ยวนี้ แต่โทษทัณฑ์มันมาทีหลัง วันนี้เราจะแก้เผ็ดสมองด้วยเทคนิค Instant Pain หรือความเจ็บปวดฉับพลัน หยิบมือถือขึ้นมาอีกครั้ง เข้าไปที่แอปธนาคารและแอปบัตรเครดิตทุกใบ หาเมนูการแจ้งเตือนหรือ Transaction Alert แล้วตั้งค่าให้มันเตือนทุกยอด ย้ำนะครับ ทุกยอด แม้แต่ 1 บาทก็ต้องให้มันเด้งเตือน หลายคนตั้งไว้ที่ 500 หรือ 1,000 บาท เพราะไม่อยากให้มือถือดังบ่อย นั่นคือคุณกำลังเปิดช่องโหว่ให้รายจ่ายปีศาจ คือกาแฟ ขนม ของจุกจิก ที่รวมกันแล้วดูดเงินคุณไปมหาศาล เป้าหมายของระบบนี้คือ ทุกครั้งที่คุณแตะบัตรหรือสแกนจ่าย เสียงไลน์หรือ notification ต้องเด้ง ติ๊งใส่หน้าคุณทันที เสียงติ๊งนั่นแหละคือวัคซีน มันจะกระชากสติคุณกลับมาว่าเงินออกไปแล้วนะ มันอาจจะน่ารำคาญในช่วงแรก แต่มันคือยาขมที่จะรักษาโรคใช้เงินเกินตัวได้ชะงัดที่สุด จากวันนี้ไปตั้งกฎเหล็กกับตัวเองข้อเดียว ถ้าแจ้งเตือนเด้งต้องอ่านทันทีห้ามปัดทิ้ง จ้องดูตัวเลขเงินที่ลดลง แล้วถามตัวเองว่า คุ้มไหม ยินดีด้วยครับ คุณผ่าน 3 วันอันตรายมาแล้ว จากวันที่ 1 ที่แค่มองแอปธนาคารก็มือสั่น สู่วันที่ 2 ที่คุณกล้ากางความจริงออกมาดู จนถึงวันนี้วันที่ 3 ที่คุณมีระบบเตือนสติเป็นของตัวเอง คุณไม่ได้แค่รู้เรื่องเงินมากขึ้น แต่คุณได้เปลี่ยนตัวตนจากเหยื่อมาเป็นผู้คุมเกมเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ผมขอท้าคุณเป็นครั้งสุดท้าย แคปหน้าจอการตั้งค่าแจ้งเตือนของคุณ หรือหน้าจอแอปธนาคารที่จัดระเบียบแล้ว เบลอเลขบัญชีให้เรียบร้อย แล้วโพสต์ลงในคอมเมนต์ ประกาศให้โลกรู้ครับ ว่ายุคสมัยแห่งการเป็นนกกระจอกเทศของคุณ มันจบลงแล้วตั้งแต่วันนี้ และสำหรับการเดินทางใน stage แรก ผมภูมิใจในตัวคุณมากครับ ที่กล้าเผชิญหน้ากับความจริง ตอนนี้ Mindset คุณพร้อมแล้ว ในตอนหน้าเราจะเริ่มเข้าสู่ภาคปฏิบัติ การบริหารเงินของจริงกันครับ เตรียมตัวให้พร้อม แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ